สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ Chai Channel นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ทุ่งนานะครับ ทุ่งนาที่ผมบอกว่าผมสิเอ็ดโรงเรือนอยู่นานะครับ ตอนนี้ก็ เอ็ดไปได้ อันนี้โรงเรียนลงเป็นโรงที่หนึ่งนะครับผม เป็นทางไทยมาครับ ทางที่เป็นทางแดงครับ อันนี้คือทางไปนานะครับเนาะไอทางทางเที่ยวนาเถอะว่ายังไง <laughs> ครับ ก็เป็นโรงเรือนนะครับ ขนาด ความกว้างนะครับก็ ผมก็บอกบ่ถึงเนาะแต่ประมาณว่า ไอ ไออิหยังวะโต๊ะไม้ที่ผมเอ็ดไว้นะมันก็สิทำ อยู่เฮือนเนาะครับเนาะก็คือคือประมาณ ไอตีไปซะแปดสิบกล่องนะครับ คือหนึ่งสองสามสี่นี่ครับโต๊ะสี่โต๊ะนี่จะได้ประมาณแปดสิบกล่องตีตีไปก็ประมาณ ยี่สิบกล่องนะครับผมหรืออาจจะสิบเก้าเนาะเอาตีไปถ้าสิบเก้าก็ได้ สิบเก้ากล่องนะครับไอ้โต๊ะโต๊ะหนึ่งนี่คือสิบเก้ากล่องนะครับ ผมก็เลย มีความคิดว่าสิเอ็ดให้มันใหญ่อยู่ตัวนี้ฮะเพราะว่าอันนี้เป็นแปลงปลูกแท้ๆนะครับบ่แม่นแปลงทดลองคืออยู่เฮือนเด้อะอยู่เฮือนน่ะคือแปลงทดลองครับ ผมเอ็ดไว้ เอ็ด เอ็ดไว้ให้ชาวบ้านเบิ่งว่าเถอะว่าเออนี่นะผม ปลูกเออมันเป็นจังไดถ้าใครถ้าใครอยาก ได้แบบราคาส่งหรือว่า จะได้หลายๆสิจะได้ดุๆสินะ ก็จังติดต่อคุยกันอีกเทื่อนึงนะครับ แต่ว่าถ้าใครแบบอยากจะไปกิน ต้นสองต้นอย่างสิก็ไปซื้ออยู่บ้านแล้วก็แล้วนะครับ ผมไม่ต้อง มาซื้ออยู่นาเนาะครับ อันนี้อยู่นานี่ผมปลูกหลายนะครับ ผมเพราะว่าผมสิ ปลูกผักชีขึ้นช่าย แล้วก็พวกผักสลัดทั้งหลายครับ พวก green cos green oak red oak ไปเท่านั้นนะ ผมจะปลูกไปประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือพื้นที่นะครับ พื้นที่ที่ผมสิเอ็ดนะครับ อันนี้คือ เสาหัวครับ <laughs> หัวเสาปูนยังบ่เอ็ดแล้ว เพราะว่าต้องถ่ายหลายอย่างคือผมเอ็ดผู้เดียวนะครับเนาะก็เอ็ดไปเรื่อยๆครับ ขนาดกว้างเท่าใดผมก็บ่รู้นะแต่นี่คือ ให้เบิ่งคร่าวๆครับ ตอนนี้ยังบ่แล้วเพราะว่าไอ้หลังคาเนี่ยผมสิเอ็ดไอ้ คือยังไงหลังคาคืออยู่เฮือนเลยครับ เป็นหลังคาผยางเนาะครับ เนาะ ก็ทางใต้ก็สิเป็นโต๊ะยับมาเรื่อยๆครับก็สิเรียงมาเรื่อยๆก็ ถ้าผมคิดคร่าวๆนะครับ ก็สิประมาณ อะไรวะ อีกสองแถวอีกแถวกว่าๆกับประมาณสัก ร้อย ประมาณร้อยสองสองสามร้อยกล่องเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ แต่ไอ้สุดท้ายนี่คือ ผมไม่ได้ปลูกแบบ อันนี้ครับพอผมเอ็ดอันนี้ อันสุดท้ายนี่ ผมว่าสิทดลองเป็นปลูกดินนะครับ ผมสิ ทำการผสมดินเนาะผสมดินผสม ก็มีมีแกบมีขี้งัวนะครับก็ทดลองเบิ่งครับเทื่อมันได้เนาะแต่ว่ากันอันนิดเดียวครับใช้พื้นที่นิดเดียว เพราะว่าผมคิดว่ามันมันอาจจะยุ่งยากกว่าแบบน้ำนะ แต่ว่าอันนี้มันดีตรงที่ว่ามันใช้ดินแล้วก็มันแล้วเลยเนาะมันบ่ได้ซื้อหยังแต่ถ้าแบบผมปลูกปกติก็คือต้องใส่กล่องโฟมนะครับ ก็มันก็สิมี ค่าใช้จ่ายค่าหยังหลายอย่างนะครับ ก็อันนี้คือคร่าวๆนะครับผม อันนี้คือแปลงปลูกนะครับ ของ Chai Channel นะครับผม <laughs> ในอนาคตผมว่าสิปลูกแล้วก็ ขายแบบเป็นกิจการนะครับ ว่าแต่บ่รู้ว่าสิรุ่งบ่นะ แต่ก็ต้องลองเบิ่งครับรุ่งบ่รุ่งเข้ามาอยากรู้ก็ กดติดตามช่อง YouTube Chai Channel ไว้นะครับ ผมสิอัปเดตไปเรื่อยครับ ผมสิ มาแชร์ปัญหาว่าเออปลูกแล้วเอาไปขายไสนะแบบว่า หรือว่า ปลูกแล้วถ้าขายบ่ได้สิเฮ็ดจั่งใดผมก็ยังบ่รู้เพราะว่าผมก็ยังบ่เคยปลูกขายเนาะ ปลูกขายแบบเป็นกิจการนะนะแต่ว่าปลูกขายแบบเล็กๆน้อยๆสิ ก็ปลูกขายมาแล้วครับก็ มันก็บ่ใช่ปัญหาเนาะแต่อันนี้ผมคิดว่าผมปลูกหลายเนาะผมก็ ต้องหาตลาดหาที่รองรับนะครับ ว่าไผสิ เอา ส่วนอยู่นี่นะครับ เป็นพื้นที่อำเภอวานอนนะครับหนมไอ้อำตำบลธาตุนะครับตำบลธาตุอำเภอวานอนนะครับ ก็ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้ฟังว่าเออถ้าถ้าไผเสื้ออยาก ได้ผักออร์แกนิกนะครับผักไอ้ไอ้ผักผักไฮโดรโปนิกนะครับ ที่แบบว่าบ่ต้องใส่สารอิหยังบ่ต้องมีสารเร่งสารหยังนะครับ ก็อาจจะมาติดต่อขอเบิ่งได้นะครับ ผมหรือว่าใครอยากเรียนรู้ก็เดี๋ยว เออคันผมเอ็ดสวนเอ็ด เอ็ดโรงเรือนนี้แล้วก็สิ สามารถมาเรียนรู้ได้ครับเพราะว่าผมสิมาปลูกแล้วนะครับ ก็เบิ่งก็ประมาณอีกสักสองสามมื้อนะครับ ก็น่าจะได้แล้วนะ เพราะว่าเหลือแต่ใส่หลังคาแล้วก็เอ็ดโต๊ะอีก อีกสี่โต๊ะห้าโต๊ะนะครับ ก็ เบิดเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ให้เบิ่งคร่าวๆก่อนเนาะ สำหรับโรงเรือนโรงปลูกนะครับ ผมของ Chai Channel นะครับ ก็ คันไผจะฮู้ต่อต่อไปครับว่าเป็นจังไดก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผม เดี๋ยวผมสิอัปเดตไปเรื่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเบิดแค่นี้นะครับ ผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ